โอ้ดานไอ้เหี้ย
เออ
มา
ด้าน
เออ
แบบ
content is real มา let's go
แต่คอน เทนต์ไม่สนแมป
ด้านเท่มาก
สกินชีเดวิล
อันนี้รหัสหลักครับผมชีเดวิลเหรอเมื่อกี้
ไป
เออชีเดวิลนึกถึงชีแบดเลยไอเคสามปืน
ไปทุกคน
มีคนสุ่มว่ะ
เอ็มสองสี่เก้าเอ็มสองสี่เก้าไถไหม
เล่นปืนอะไรอ่ะ โอเค
เอ็มสองสี่เก้าโอลี่เลยปะ
เออ เอ็มสองสี่เก้าไถเลย
เอาแบบ
แล้วปืนปืนลองกับปืนลอง
สุด
เอาแฟกเนตกับแฟตมา
ปืน
แฟกกับ
เพื่อความนัวเนีย
แฟกสตันโอเค
โอเคปะ
โอเค ปืนลองเป็นไอ้นี่ก็ได้ซุปเปอร์ช็อตตี้ไป
เออ วางดูแบบมีทุกอย่างนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด Go go Power Ranger Go go Power Ranger
เราต้องบุกด้วยกันนะไม่แยกโอเคปะ
เฮ้ยเชียเผา
เพราะว่าเรนเจอร์เขาจะบุกด้วยกัน
ๆเราก็เกิดที่เดียวกันเลยนี่
ใช่ โอเค
มีวิดีโอ
มีวิจิ
กูจะฝั่งนู้น
เกิดฝั่ง
ฝั่งนอนก็ได้
เดี๋ยว
ฝั่งไหนก็เหมือนกันนะ
อ้าวแล้วแล้วใครโดนลงหน้าต่างโดนลง
ห้อยหน้าต่างเข้าปะห้อยหน้าต่างนะห้อยหน้าต่างนะ
เพราะหน้าต่างของกันห้าคนเหรอ
เออไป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 
นี่นี่นี่ห้อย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 
ไปฝั่งไหนไปฝั่งไหนฝั่งไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เดี๋ยวก่อน เราต้องเข้าตั้งแต่ล่างสุดปะ
ถูกต้อง
คนละหน้าต่างคนละหน้าต่างคนละหน้าต่าง
เนี่ยล่างสุดเนี่ย โอเคอะขอละ เข้ายังเข้ายัง
ไปไปไป
<laughs> โรยตัวเขาได้ไปไปไป
พร้อม ไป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 
ไปไปไป
เคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์
ย่องดิเฮ้ยย่อง
อ๋อย่องย่องโอเคโอเคโอเคย่องย่อง
ให้มันรู้เรื่องดิโอ้โห
ไปนำนำไป
ช่วยดูช่วยดู
นำไป yellow ไอ orange นำไป orange
เฮ้ยซ้ายอยู่ขวามือทุกคน
สายสายเผาสายเผา
รับทราบรับทราบ
เอาเผาก่อนเลยละกันไอสัตว์เนี่ยอาฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วอลแบง
นี่เคลียร์ให้นี่เคลียร์ไปไป
เนี่ยนำแฟดไป เน็ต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  แฟด
มามามาขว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 า
ตายหนึ่ง อุ้ย แฟดเน็ตแฟดหน่อย
มันออกสายอยู่นอก
โอ้สวย โอ้โห let's go
ที่อะไรเนี่ย
แก๊งรีคูดนี่แม่งโคตรเป็นงานเลยวะ เชี่ย ของจริง
เหมือนเดิมน็อตเหมือนเดิม
รอบนี้เปลี่ยนเปลี่ยน
โหลดเอาเดิม
เขาออกออก
โหลดเอา
เอาออก
แล้ว
เปลี่ยนโหลดเอาไหม
เลย
เปลี่ยนโหลดเอาเป็น แอล แปดห้าเลยปะ
แอล แปดโอเค แอลแปดกับปืน
เอาแปดเอาแปดไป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 
ได้ได้
บีสิบสองวะ
C C
ซีแซด
C เจ็ดห้า
โอเคซี เจ็ดห้า
ไปสีแซด
เน็ตแฟตเหมือนเดิมเน็ตแฟตเหมือนเดิม
โอเค
แก๊งรีคูดเราแม่งโอ้โหคือแบบไร้เทียมทานอะ
สุดยอด
เชี่ยไม่ตายสักคนเลยโคตรแบบเป็นงานอะ ยังกับหน่วยสวัสด
เอาโดนไปเอาโดนไปทิ้งไปในลิฟต์เรียงกันห้าคน
โอเคโอเคโอเคปึ๊บ
เออมีใครเลยมีใครเลย
มามามา ขาดอีกสองวะ
อีกเอาโดนลงมา
ขาดไอ้เขียวปะ ไอ้เขียวกับไอ้อะไร
เขียว
ไอ้เขียว
เหลือไม่ ตอนนี้เขียวอยู่นี่
เหลือไอ้เหลืองไอ้สัตว์
เหลืองกระเดะ เหลืองกระน้ำเหลืองกระแดงเออ
ไอ้เหลืองไม่รู้เรื่องไอ้เหลืองคิดว่ามึงเป็นหัวหน้าเหรอ
เหลือเหลือง เอ้าเช็ดโดนหล่น
เหลืองข้างหลัง
เฮ้ย Warden มา Warden มา Warden มามันไม่สนใจโดน
เอาแล้ว
โอ้ไอ้เหลือง
พี่มิกเอาไปไหน
โอ้เดี๋ยวมันแทงกู
มากันมาได้ปะวะไอ้เหี้ยทำไมกูมามันไม่เห็นวะ
เอาไม่มองไม่เห็น What the fuck
มันไม่เห็นแล้ว
ไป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 
โอ้ โอเคไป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 
อิ่มเลยอะ
ไปลุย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 ไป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 
ห้องหน้าต่างห้องหน้าต่าง ห้องหน้าต่างแล้วพี่
ไป go go go
ทำไมกูอยู่ฝั่งนี้คนเดียววะ
อ้าวแล้วพี่บอยทำไมไปนู่นน่ะ
ผิดฝั่งผิดฝั่งไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เกิดนอตเราเกิดนอต
ไปไปไป
ไม่เป็นไร กูเข้านะทุกคน
เฮ้ยพอว่าเรนเจอร์แยกกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดูลุกได้
ผิดแผนผิดแผนไม่เป็นไร
ครับ
ไปปิ๊กไปไปไป
ไปไปไปตามเหลืองตามเหลืองตามเหลือง
ยีล่าตาย
สวย
มันได้ชั้นไหนก่อน
ชั้นบนห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม
ข้างบนห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม
ไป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 
โอเค
regroup แล้ว ย่อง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 
ย่องย่องย่อง
ใจเย็นใจเย็น
ไปไปเรียงแถวเรียงแถวทิ้งระยะทิ้งระยะห่างทิ้งระยะห่าง
โอเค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  go go go
ไปไปไปดิ
โซเชียลแทน
กูดูหลังให้กูดูหลังให้
ไปดิเหลืองไปดิ
ไปไปไป
ไอสัตว์
โอ้ยดีเออ
ข่าวโบ๊ะเลย โอ้
เดี๋ยว
ยังยังไม่หยุดอีก
โอ้
ยังอีกไอ้เย็ด
โอ้โห
โอ
ไอ้เคียมิก
้
ไอ้แม่เย็ด
แน่นอนไอตัวป่วนอะ เฮ้ยหลังเข้าโอ้โห what the fuck
สวย
เห็นไหมกูดูหลังให้อยู่ทุกคน
ยอมมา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 
ล็อกขวาให้เดี๋ยวไปล็อกขวาให้
เรามีเน็ตในมือทุกคนโดนโดนนำได้ปะ แฟดไปก่อน
ขอคนหนึ่งขอขอคนหนึ่งขอคนหนึ่งตามเขียว
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ขอคนหนึ่งตามเขียว
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เฮ้ยมันไม่ใช่ไซส์นะ
ไอ้ไหมไอ้เหี้ย
นี่นี่เอ้าเฮ้ยเหี้ยซ้ายไหนวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่าง
ไม่ใช่
ซ้ายล่าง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 
ล่างเหรอ
แล้วเราขึ้นแล้วเรา
เราต้องลงลิฟต์เราต้องลงลิฟต์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้เน็ตเปิดให้รีก่อน
ใช่ล่างล่างล่าง
ระวังระวังระวังเน็ต
ไปยืนอยู่กันตรงนั้นกัน
What โอเค
ถอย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 
สวย
go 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 go
เฮ้ยเยี่ยมมีคน โอ้ โอเคเราเสียกำลังพลไปหนึ่ง
เปิดประตูหน่อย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 
ไม่เป็นไร เน็ต เน็ตนำ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เน็ตนำ
เหลือรอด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 
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเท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 เราต้องเทเราต้องเทเราต้องเทเรา
ระเบิดเทระเบิดยัดแฟลชไปก่อนยัดแฟลชไปก่อนไอ้สัตว์ไม่ใช่แฟลชพวกเดียวกัน
สวยสวยมากมากสวยมากมากเลย
ยัดแม่ ยัดแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอไฟรอไฟเอา
เน็ต
อ้าไฟ
ใครมันแปดกูวะ
วิ่งเข้าไปเลยเน็ต คิดนั่นคิดนั่นพี่มิกคิดนั่น
โล
โอ้ย
นอนอยู่
ขวา
กระสุนหมด
ขวาล่างขวาล่าง
ไป
มันนอนนอนมันนอนอังมันนอนมันนอนอังนอนเออ
ซ้ายล่าง
โอ้โห
โอ้ยใครมันปาแฟดเนาะบอกพวกกี
ไอพี่ไปปาแผ่นตอนเดินย่องบอกแล้วบอกให้ย่องไอ้เหี้ยปาแผ่นลั่นขนาด
โอเค เรา need one more game เพื่อให้ภารกิจเราสำเร็จ โอเคปะ
ตรงเนี้ยกูละเศร้ามาก
โคตรเหี้ย บอกให้เราเดิน
กาวกาบ้า
บอกให้มาแบบบอกให้ย่องแต่แม่งปาแฟดเป็นระยะ
yes มิกซี่แคมสองล้วน โอ้โห
ซองซองซองเคเคแล้วปืนปืนพกปืนลองอ่ะ
Impact กับอะไร Impact กับบ้าบายไหม
อิมแพกกับ
อิมแพคกับบับบาร์
อิมแพกกับชิวอิมแพกกับชิวเอาชิวมาห้าอันจบ
โอเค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 
เออ
แล้วเรา
ปืนลองปืนอะไรอ่ะ
ชิวห้า
เรา
ชิวห้า
เอส เอ็ม จี ปืนลอง เอส เอ็ม จี พี่มิกเอสเอ็มจีปืนลอง
เราตั้งโล่นะเราตั้ง
เอส
เอาเว้ย
โล่ห้าอันล้อมนะ
เอ็มจีสิบเอ็ดเอสเอ็มจีสิบเอ็ด
มันถามกาวกาบ้า เราก็แบบ
พี่มิก เอส เอ็มจีสิบเอ็ดปืนลองพี่มิก
ออกไปเลย
เอส เอ็ม จี สิบเอ็ดปืนลองเออ
เอ็นจีเอ็นจี
สวยสวยเซตเดียวกัน
นี่นี่นี่ฟังแผนฟังแผนเอาโล่มาตั้งเป็นห้ามุมแล้วมึงอยู่ตรงกลางให้หมดไม่ต้องขยับไปไหนแค่นั้นพอมานี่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 
เย็ด เน็ตมาลูกเดียวกูว่าแตกหมดไอ้สัตว์
ไม
ตาย่เหอะไอ้เหี้ย
เรามั่นใจเรามั่นใจเชื่อผม
เอามั่นใจ โอเค โอเค
เห็นแล้ว
ไหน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 นี่มุมนี้ไหม
หาห้องห้องไหนก็ได้นี่เอา
ห้องนี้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 
เอาลูกซองยิบเปิดห้องเอาลูกซองยิบเปิดห้องเอ่อยิบเปิดยิบเปิดให้ เปิดเลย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 แล้วหามุมหามุมทุกคนหามุม
โอเค โอเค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 
เอาแล้ว
กูมุมนี้กูมุมนี้
เอาอ่ะ
นี่ผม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 นี่
สวยเลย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 
คน เสียใจเลย
ไอสัตว์เอาให้รอบด้านดิ
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้
นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้
อันนึงอ่ะ
ไหนตรงไหนตรงไหน
ไปไปตรงแฮดอะ
ได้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 
เออเออนี่นี่เออ
ความจริงแหบเราไม่น่าเปิด
หลบหลบหลบตัวคนนะออกไปก่อนเออตั้งก่อน
สวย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  เออ
แล้วก็แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้
เออ
เหี้ยอะไรกันครับเนี่ย
มาได้แค่นี้มาได้แค่มุมนะ
โอเคโอเคโอเคบริเขตแป๊บ
มาได้แค่นี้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 มาได้
เราจะได้รู้ว่ามันมา
เอาเอาลงมาดิโอ้
ห้ามห้ามวิ่งออกจากตรงนี้นะมึงแค่ได้แค่พีนะโอเคไหม
เออ
เกินไปเกินไป
ไม่แต่ใช้ใช้ เอ็น จี ก็ได้ไง
เฮ้ยขอโล่ตรงนี้ได้ปะเดี๋ยวก็เหยียบก่อนเหยียบก่อนเหยียบโล่ให้มันสมสมดุลดิ
ขยับไม่ได้มันติด
เฮ้ยเฮ้ยเน้น
เฮ้ยเนตมาไอ้เหี้ย
โอ้โห
แล้วบอกห้ามขยับแล้วใครไปก่อน
และใครมันโอ้โห
วงแตกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย สายไปรับเจอสายไปรับเจอสายไปรับเจอซอปอซอปอ
เรียบร้อยจ่าเฉยฝั่งไหนจะเข้มกว่ากันนะครับเรียบร้อยเขาทำได้หรือไม่ทำได้หรือเปล่า
เออ
จังหวะนี้เป็นยังไงยิงอิมแพคไปหนึ่งลูก
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
รีโหลดไปหนึ่งทีอย่าล้นอย่าล้นอย่าล้นอย่าเม้มปากเว้ยอย่าเม้มปาก
จุดไม่เน็ตเยอะไอ้สัตว์
เรียบร้อยไหม
ตัวกูดำ
มันไม่เห็นเชื่อผมมันไม่เห็นพี่บ๊วยมันไม่เห็นพี่เงียบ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 เนียนได้เชื่อผม
คิดเลยคิดเลย
พี่บ๊วยอย่าขยับอย่าอย่าล้นอย่าล้นมันไม่เห็นมันไม่เห็นเชื่อผมมันไม่เห็น
มันยังไม่เห็นมันยัง แต่ยังไม่เห็น
มันไม่เห็นพี่บ๊วยเชื่อผมมันไม่รู้ว่าพี่ได้มาแล้วเชื่อผม มาเข้าซ้ายไปแล้วตัวนึง
สายพี่สายพี่มา
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
มันอยู่สายพี่อ่ะ
เฮ้ยใครพูดเหี้ยอะไรไว้สัตว์
อยู่ไหนวะ
อ๋อในเกม มันอยู่ฐานเกิดสองตัวเลยมันมันโรยตัวขึ้นไปแล้ว
นี่นี่นี่ เข้าประตูละ
ยัดแม่ยิงโดนไม่โดน
พี่บ๊วยอย่าโลนพี่บ๊วยอย่าโลนอย่าเย็น
รีโหลดก่อนใจเย็น
เฮ้ยมัน recruit เหมือนกันนะเว้ยมัน recruit นะเว้ยเราจะยอมแพ้เหรอเราแพ้ทีมเหรอ
มาฆ่าตัวหนึ่งมาฆ่าตัวหนึ่ง
พี่บ๊วยซ้ายมาแล้ว
มันอยู่ต้อง
ในทายว่ะ
เออ
โอ้
โอ้ my god การคุมปืนนี้มันคืออะไรกัน
ไม่ปืนมันเหี้ยจริง
พี่มีโล่นะพี่เอาโล่ขึ้นมาเล่นได้นะ
ฟู่ตาย
ซ้ายแล้ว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 
เอ็ดว่ะ
ใช่ใช่วิ่งออกฮอลเวย์มาชัวร์
โอ้โหครับไอ้นี่ว่าซูเปอร์ฮีโร่กางเกงในนี่ว่ะ
ซ้ายฮอลเวย์ซ้ายพี่เว้ยเสียงย่องมันจะ
โอ้
เอาดี
วู ยูนอริคูด
ไม่กูรู้แต่ว่าไอ้คนที่ให้ตั้งโล่อะตัวแรกเลยสัตว์
สแตท สแตทแม่งโคตร
ตั้งแต่ ตัวแรกเลยเหี้ย
เฮ้ยผมไม่ได้วิ่งผมแค่ผมแค่ปีนขึ้นเฉยๆ
โอ้โหไอ้เหี้ยตัวตัวแตกลังเลย
โลกมันแตกขนาดนั้นแล้วอะ
ไอ้ตัวแตกลังเลย
เอียหันไปมองแฮทให้ไวเลย
ไปดูดิ มีผม มีผมกับพี่ท็อปที่สโคป
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried.